ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Muad Fuen der นะครับ เราก็จะพาไปดูนะครับบ้าน นะครับที่ลงมานะครับเมื่อคืนนี้นะครับ เวลาหลังเที่ยงคืนนะครับวันที่ 5 ตุลาคม 2565 นะครับ นี่นะครับเราก็ซูมให้ดูนะครับ ทีนี้เราจะพาไปดูใกล้ๆนะครับไปดูใกล้ๆ เมื่อคืนนี้ดูตอนกลางคืนนะครับดูตอนกลางคืน นี่ก็เป็น บ้าน นะครับบ้าน ตู้คอนเทนเนอร์นะครับ นี่นะครับเป็นบ้านสีเขียว นี่นะครับ ก็เดินทาง นะครับ ด้วยความปลอดภัยนะครับโดยทาง เดินทางมาโดยสวัสดิภาพนะครับเมื่อคืนนี้ นี่นะครับ อันนี้ก็เราเอามาเมื่อคืนนี้นะครับ ใส่รถ นะครับ ใส่รถบรรทุกมานะครับ นี่นะครับเราดูใกล้ๆนะครับ นี่เป็นบ้านตู้คอนเทนเนอร์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลัง อันนี้ก็จะเป็นหลังแรกนะครับหลังแรกลงหลังแรกนะครับ นี่ลงหลังแรกนะครับก็จะเป็น บ้านตู้คอนเทนเนอร์นะครับลงหลังแรกนะครับเมื่อคืนนี้ แล้วก็หลังที่สองนะครับ หลังที่สองอันนี้ก็เป็น นะครับที่ลงเมื่อคืนนี้หลังที่สองนะครับหลังนี้หลังที่สอง นี่นะครับ ตอนนี้เรามาดูตอนกลางวันนะครับ นี่นะครับหลังที่สอง นะครับก็จะเป็น นะครับเอาลงมาประมาณ นะครับหลังเที่ยงคืนนะครับเมื่อคืนนี้นะครับ นี่ครับหลังที่สองนะครับ ต่อไปเราจะไปพาไปดูหลังที่สามนะครับ ของ แอดชิดนะครับของชิดปากแปรนะครับ นู้นนะครับเดี๋ยวเดินไปอีกประมาณ10 นาทีนะครับจะถึงนะครับ อันนี้เป็นโซนของคุณเหน่งนะครับเมเดนะครับ โซนนี้นะครับก็จะเป็นบ้าน นะครับมา ตั้งไว้นะครับ ตั้งไว้ในที่ดินนะครับ ของคุณเหน่งและก็เมเดเองนะครับ เราจะเดินไป นี่นะครับ แล้วก็จะเป็นห้องน้ำนะครับห้องน้ำ ห้องส้วม อันนี้ก็จะเป็น บ้านพักอีกต่างหากนะครับอันนี้ก็เป็นบ้านพักนะครับ นะครับก็เป็น 3-4 หลังนะครับรวมกันนะครับ ครับตอนนี้ก็ นะครับตอนนี้ก็พระอาทิตย์กำลังยอแสงนะครับตอนเช้าๆนะครับ ตอนเช้าๆพระอาทิตย์กำลังยอแสงเดี๋ยวจะเดินไปเรื่อยๆนะครับจะไปดูหลังที่สามนะครับ หลังที่สาม อันนี้ก็ นะครับอันนี้ก็ศาลา ทรงไทยนะครับ สำหรับ ปู่ปาริจิตนาคราชจำลองนะครับซึ่งจะเป็น นะครับสีขาวเผือกนะครับสีขาวเผือก ทองนะครับ อันนี้ก็องค์จริงนะครับองค์จริง อันนั้นก็จะเป็น นะครับศาลานะครับธิดาเศรษฐีนะครับ หลังสีบอลนะครับหลังสีบอล อันนี้ก็จะเป็นศาลา นะครับ ศาลา ธิดาเศรษฐีนะครับหลังสีเขียวนะครับ หลังคาสีเขียวนะครับมีสองหลังนะครับ สำหรับ พักผ่อนหย่อนใจ นะครับนั่งพักเหนื่อย แล้วก็ หลบแดดหลบฝนนะครับได้ดีนะครับ ครับก็จะพาเดินไปดู นะครับเดินไปดู บ้านของแอทิตนะครับลงมาเมื่อคืนนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องพักนะครับ ห้องพักนะครับ3ห้องนะครับมีห้องครัวด้วยนะครับ ห้องพัก3ห้องมีห้องครัว อันนี้ก็เป็นบ้านนกดาวนะครับบ้านนกดาว อันนี้เป็นบ้านพักรับรองนะครับใครไม่มีที่นอน ก็มานอนพักได้นะครับ อันนี้ก็เป็นพื้นปูนนะครับ เป็นล็อกของ นะครับตัวนี้เป็นล็อกของไทยบ้านนอกเด้อนะครับ อันนี้ก็เป็น ล็อกของนะครับ ล็อกของ Muad Fuenเด้อนะครับที่2อันนี้ก็จะเป็น นะครับที่พักนะครับจิมมี่เรื่องจริงนะครับ สำหรับล็อกนี้ไม่ทราบว่าของใครนะครับยกขึ้นถึงจะรู้จักชื่อนะครับ อันนี้ก็เป็น บ้านพักแอนชาแนลนะครับ แอนแฟมิลี่นะครับ อันนี้ครับบ้านแอดชิดนะครับที่ยกมา เมื่อคืนหลังเที่ยงคืนนะครับ อันนี้ก็เป็นหลังที่3นะครับที่เราเอามาเมื่อคืนนี้นะครับอันนี้ก็เป็น บ้านของแอชิดนะครับยกมาจาก นะครับบ้านกกอกนะครับ ทั้ง3หลังนี้ก็จะยกมาจากบ้านกกอกทั้งหมดนะครับ โดยใช้รถนะครับ รถนะครับบรรทุกมานะครับ ก็เอาลงหลังเที่ยงคืนเมื่อคืนนี้ก็เป็น ว่าวันที่4นะครับเอาลงวันที่5นะครับ เอาลงวันที่5อันนี้ก็เป็น นะครับบ้านของ นะครับแอดชิดนะครับหลังจาก บรรทุก รถมานะครับ มา ไว้ที่ นะครับมาไว้ที่ นะครับลานปูนนะครับที่เรา ทำไปแล้วนะครับก็จะเอา บ้านมาตั้งเลยนะครับนี่บ้านมาตั้งเลยนะครับอันนี้ก็เป็นบ้านของ นะครับแอดชิดนะครับหรือชิดปากแปรนะครับ เมื่อคืนนี้ก็มา3หลังนะครับเมื่อคืนนี้ นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับฝากนะครับผลิตภัณฑ์นะครับของ นะครับเครื่องหมาย PT สกินนะครับ ก็ฝากนะครับสินค้านะครับผลิตภัณฑ์นะครับของเครื่องหมาย TP สกิน นะครับ PT Coffee นะครับ320 บาท ซีบัคทอนพัด เบต้าคูแคนนะครับ590 บาท แล้วก็เจลอาบน้ำเจลล้างหน้านะครับ259 299แล้วก็ครีม บำรุงผิวหน้านะครับ TP สกินนะครับ ก็ราคา790นะครับ ยังมีเสื้อนะครับเสื้ออีกนะครับเสื้อ ตานะครับปาริจิตนาคราชนะครับมี ทุกสีนะครับให้เลือกนะครับมีทุกเบอร์นะครับ ตัวหนึ่ง350 บาทนะครับสั่งซื้อสั่งหาช่วยลุงช่วยป้าได้นะครับที่ นะครับหมายเลขโทรศัพท์ 092 794 7526 098 565 5266 063 242 5644 และ 092 392 4458 นะครับก็อย่าลืมนะครับ จากช่อง Muad Fuen der นะครับแนะนำมานะครับก็ นะครับ ก็บอกช่อง Muad Fuen der นะครับอันนี้ก็ สั่งซื้อสั่งหาได้แล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์นะครับที่ นะครับเคียงข้างลุงมาตลอดก็มาดีพีชลูทีนแซดนะครับสมุนไพรวังไพร ยาสีฟันสมุนไพรเจมเฮิร์บนะครับ สั่งซื้อได้ตามหมายเลขโทรศัพท์ทั้ง4หมายเลขนะครับ ก็จะมีแอดมินสาวสวยของเรานะครับคอยรับ บริการคอยรับออเดอร์นะครับจากคุณลูกค้าทุกท่าน นะครับโทรเข้าเบอร์ไหนก็ได้นะครับ เบอร์ไหนโทร ไม่ติดนะครับ ไม่รับนะครับก็เอาโทรเบอร์ใหม่นะครับโทรเบอร์ใหม่บางทีก็อาจจะติดลูกค้าอยู่นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ นะครับช่วยอุดหนุนนะครับของ นะครับสินค้าในเครือข่ายนะครับของ นะครับบริษัทมนโอมโฮมทรัพย์จำกัดนะครับเครื่องหมายพีทีสกินนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ